ครับวันนี้เราก็มาเสนอนะครับ ตัวแท่นดัดเหล็กนะครับ แบบมือโยกนะครับ ตัวนี้นะครับ เราเป็นโรงงานผลิตเองขายเองนะครับ ในราคาประหยัดนะครับ เรามีทั้งหมด 5 รุ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นรุ่นมินินะครับ ราคา 1,700 บาทนะครับ ดัดเหล็กปลอก 6-9 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแท่นนะครับ ยาว 35 เซนนะครับ บูทตัดนะครับ มีด้ามโยก 50 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา 1,700 บาทนะครับ ต่อมาก็จะมาดูรุ่นที่ 3 นะครับ 6-12 มิลนะครับ ราคา 3,200 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งและเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้ดัดได้ 6 9 12 เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาแตกต่างนะครับ ตัวพื้นเหล็กนะครับ จะหนากว่านะครับ ตัวบูทลูกใหญ่กว่านะครับ วัสดุตัวเพลานะครับ ใช้ใหญ่กว่านะครับ ตัวนี้นะครับ ด้ามโยก 70 เซนนะครับ ครับรุ่นที่ 4 นะครับ ก็จะราคานะครับ 3,700 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ดัดเหล็ก 9 12 16 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับแท่นนะครับ 60 เซนนะครับ ด้ามโยกเมตร 20นะครับ เป็นด้ามโยกแบบต่อนะครับ ตัวนี้นะครับ ถามไม่เยอะนะครับว่าตัวใหญ่นะครับ สามารถดัดเหล็กเล็กได้ไหมเหล็ก 6 ได้ไหมครับ ด้วยช่องที่นะครับ ห่างนะครับทำให้นะครับ เดี๋ยวดัดให้ดูนะครับ ทำให้มุมองศาที่ได้นะครับ มันไม่สวยเหมือนตัวเล็กนะครับ เพราะตัวเล็กนะครับ มันจะได้มุมที่คมกว่าเยอะนะฮะ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ อันนี้จากตัวเล็กนะครับ อันนี้จากตัวใหญ่นะครับ แล้วก็รุ่นสุดท้ายนะครับ ดัดเหล็กข้ออ้อย 12-20 มิลนะครับ ในราคา 6,800 บาทนะครับ รุ่นนี้ต้องมัดจำนะครับ 1,000 บาทนะครับ เพื่อประกันเป็นค่าส่งนะครับ ป้องกันการไม่รับของนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักตัวเครื่องนะครับ เฉพาะตัวเครื่องนะครับ 25 กิโลนะครับ ตัวด้ามโยกนะครับ จะหนักอยู่ 15 กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ